3 วิธีทำการตลาดออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในปีนี้ ถ้าคุณทำไม่เป็นเตรียมตัวเจ๊งได้เลยครับ แบบแรกครับคือการตลาดออนไลน์ประเภท Live Commerce ก็คือการไลฟ์ขายของนี่แหละครับ คุณเห็นไหมตอนนี้ใครก็ตามที่ไลฟ์ได้ได้เปรียบเสมอนะครับดราม่าระหว่างแม่ค้าที่สต็อกเยอะแยะในประตูน้ำกับแม่ค้าที่ไลฟ์สดขายของในประตูน้ำคนที่ไลฟ์สดได้เก่งกว่า คนที่ไลฟ์สดเป็นได้ลูกค้าไปครับ ต่อให้คุณสต็อกของแยะแต่ถ้าคุณไลฟ์เป็นคุณไม่มีทางปล่อยของออกได้ครับ พิมรี่พายเกิดจากการไลฟ์ก็ได้เปรียบกว่าแม่ค้าโดยทั่วไป บังซันเกิดจากการไลฟ์ก็ได้เปรียบกว่าพ่อค้าอาหารทะเลโดยทั่วไป ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไลฟ์เป็นของคุณจะออกง่ายครับ นาทีนี้ไม่ได้วัดกันว่าคุณมีเงินสต็อกเยอะหรือคุณมีเงินสต็อกน้อย อยู่ที่ว่าคุณปล่อยของออกด้วยการไลฟ์เป็นหรือไม่เป็นครับ ไลฟ์นี่เป็นแต้มต่อสูงสุดของการทำออนไลน์ครับ และการตลาดแบบที่ 2 เลยคือ Influencer Commerce ครับ คือการที่ตัวคุณเองเนี่ยเป็น Influencer ถ้าตอนนี้คนไม่รู้จักคุณ คือตอนนี้คนแยกไม่ออกนะฮะว่าของไหนดีหรือไม่ดี แต่เขามองออกเขาว่าของไหนดังแต่หรือไม่ดัง ของบางทีคุณอาจจะดีกว่าของเขาคนอื่นเขานะ แต่คุณไม่ดังคือจบอะ อย่างหลายๆคนเนี่ยนะครับ คงรู้จัก คุณหมอสุนินถูกไหมฮะ คุณหมอสุนินที่ โย่ในอยู่ใน TikTok คุณหมอสุนินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำธุรกิจก็คือเป็นเอาต่างชาติมาทำฟันในประเทศไทย แต่ว่าพอช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยก็ทำให้เขาไม่สามารถจะ มีต่างชาติเข้ามาทำฟันได้ สิ่งที่หมอสุนินทำคือเอามาสร้างตัวตนให้คนรู้จักครับ จนตอนนี้ คลินิกที่เงียบเหงาเพราะว่าไม่มีต่างชาติเข้ามาทำมีคนเข้าไปทำเยอะแยะมากจนกระทั่งฟื้นกลับมาออกสินค้าแบรนด์นะสินค้านี้ขึ้นมาเรื่อยเพราะอะไรครับ เพราะตัวเขาเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้ว ตัวเขาเองเป็นที่รู้จักของคนเรียบร้อยแล้ว นั้นจงทำให้คนเป็นที่รู้จักคุณ คนแยกไม่ออกแล้วฮะระหว่างของดีดีมากดีที่สุด แต่คนแยกออกระหว่างของดังกับไม่ดังครับ บางทีคุณอาจจะน้อยใจนะของคุณโอ้โหอุตส่าห์ประดิษฐ์ประดอยทำมาซะอย่างดี แต่แพ้ของที่อาจจะดีไม่เท่าแต่ดังกว่าครับ และข้อที่ 3 ครับคือ education commerce ครับ education commerce คืออะไรครับหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้ มันคือการให้ความรู้ แล้วเอาความรู้น่ะเป็นการตลาดในการดึงคน คืออะไรครับ ผมมีลูกศิษย์หลายคนนะครับทำร้านหมอฟันเหมือนกับหมอสุนิน แต่ไม่ได้ออกมาโยกเหมือนหมอสุนิน แต่เขาใช้วิธีการคือเขาออกมาให้ความรู้เรื่องของการทำฟัน ถ้าเกิดจะกรอฟันต้องมีแบบไหนบ้างนะฮะ ฟันต้องมีทำยังไงนะครับ วิธีการทำไงให้ฟันขาวนะครับ การขูดหินปูน จุดที่ต้องระวังการใส่เหล็กดัดฟัน จุดที่ต้องระวังเป็นไง ออกมาให้ความรู้เรื่อยๆจนกระทั่งคนเกิดความ trust คนเกิดความไว้ใจ แล้วจนตอนนี้คนไปหาไปจองคิวทำเยอะแยะมาก จนกระทั่งต้องรับสมัครหมอฟันเพิ่มมากขึ้น ต้องมีการเพิ่มห้องตึกแถวที่จะมานั่งทำฟันมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีคนจองคิวเยอะเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากความ trust ความเชื่อใจ ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในออนไลน์นะคุณต้องทำ3อย่างนี้เป็น 1 คือ Live Commerce 2 คือ Influencer Commerce 3 คือ Education Commerce คือทำคลิปให้ความรู้ในเรื่องนั้นๆครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ